เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับ ทำไมในวงการ exotic สัตว์เลี้ยงบางตัวหน้าตาคล้ายกัน แต่ราคากลับต่างกันเป็นหลักสิบเท่า คำตอบ
อยู่ที่คำว่า Het และ Pos นี่แหละครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสัตว์ที่เราเพาะพันธุ์ขึ้นมาถึงมีสีสันและลวดลายที่แปลกไปจากสัตว์ในธรรมชาติใช่ไหมครับ นั่นก็คือเพราะ morph นั่นเองครับ morph ก็คือยีนที่ทำให้สีรูปร่างหรือว่าลวดลายเนี่ยของสัตว์แตกต่างไปจากปกติครับ โดยยีนในวงการสัตว์ exotic นะครับจะแบ่งเป็น สาม ประเภทหลักๆ ด้วยกันครับ คือ หนึ่ง ยีนเด่น สอง ยีนด้อย และ สาม ยีนเด่นร่วมครับ มาเริ่มด้วยยีนเด่นกันก่อนนะครับ ยีนเด่นคือยีนที่หากสัตว์ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่จะมีลักษณะตามพ่อแม่เลยนะครับ โดยสัตว์ที่รูปร่างหน้าตาหรือลวดลายส่วนใหญ่เหมือนในธรรมชาติ จะถือว่าเป็นยีนเด่นหมดเลยครับ ต่อมานะครับยีนเด่นร่วม ยีนเด่นร่วมจะมีลักษณะคล้ายกับยีนเด่นครับ แต่จะมีความพิเศษกว่าตรงที่ หากพ่อและแม่มียีนเด่นร่วมทั้งคู่ จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของลูกในคอกที่ออกมาเป็น superform ครับ ตัวอย่าง morph ที่เป็นยีนเด่นร่วมใน เบี๊ยดดราก้อนนะครับ ก็อย่างเช่น Leatherback นะครับ หรือ แอล บี โดย superform ของเขาก็จะเป็น Silkback ครับ จี เอส หรือ Genetic Stripe superform ของเขาก็จะคือ Thunderbolt ครับ รวมถึง Dunner ก็เป็นยีนเด่นร่วมเช่นเดียวกันครับ เพียงแต่ Super Dunner หรือ superform ของ Dunner จะไม่สามารถสังเกตด้วยตาเปล่าได้ ต่อมาประเภทสุดท้ายนะครับ คือยีนด้อย ยีนด้อยก็ตามชื่อเลยครับ เป็นยีนที่ด้อยกว่ายีนอื่นๆ ก็คือจะไม่แสดงผลออกมา แต่ก็จะทำงานคล้ายๆกับยีนเด่นร่วมเลยครับ ก็คือหากพ่อและแม่ทั้งสองต่างมียีนด้อย ลูกในคอกก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะแสดงผลของยีนด้อยครับ ตัวอย่างยีนด้อยใน เบี๊ยดดราก้อน ก็อย่างเช่น Hypo Zero Tan Witbit และ Albino ครับ ซึ่ง Het ก็คือสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนสัตว์ทั่วๆไปหรือ normal แต่มียีนด้อยแฝงอยู่นั่นเองครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ผมจะใช้ภาพนี้เป็นตัวอย่างในการอธิบายยีนด้อยนะครับ ในการที่จะเพาะพันธุ์ Zero ออกมา เราจำเป็นต้องใช้พ่อและแม่ที่มียีน Zero ครับ โดยผมจะใช้ตัวอย่างเป็น เอช ศูนย์ ผสมกับ เอช ศูนย์ นะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อผสมออกมานะครับ ลูกภายในคอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น normal
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เอช ศูนย์ และอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ศูนย์ นะครับ ทั้งนี้นะครับ ในการแยก เอช ศูนย์ และ normal ออกจากกัน เราจึงจำเป็นต้องเรียกลูกทุกตัวที่ไม่ใช่ ศูนย์ ว่า พอส หกสิบหก นะครับ ย่อมาจากคำว่า possible Het หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หมายความว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ เบียดสี normal ในคอกนะครับ จะเป็น เอช ศูนย์ และอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น normal และวิธีเดียวที่จะรู้ได้ว่าเป็น Het หรือว่าเป็น normal คือผ่านการผสมนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ เบียร์ที่เป็น Het จึงมีราคาแพงกว่าเบียร์ที่เป็น Pos ครับผม
เพราะเหตุนี้นี่เองนะครับ สัตว์ที่มี Het เยอะๆ หรือสัตว์ที่เป็นยีนด้อยเยอะๆ จะมีราคาสูงกว่าสัตว์ที่เป็นยีนเด่น เหตุผลก็เพราะว่าเป็นความยากในการเพาะพันธุ์นั่นเองครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าหากใครมีคำถามอะไรหรือสนใจอะไรสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ และในวิดีโอถัดๆไปอยากให้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ